สวัสดีครับอยู่ช่อง Fig Tree Khonkaen นะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนยอด เอ่อมะเดื่อเทพ BNR ใส่ตอยักษ์ ตัวนี้นะครับที่ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็มาเปลี่ยนยอดกันดีกว่า นะครับจะดูวิธีขั้นตอนการทำได้เลยนะครับผม เปลี่ยนยอดมากับของเชฟนะครับ แต่ว่าก็จะมีรายละเอียดที่ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยว่ามันจะสำเร็จเพียงใดนะครับผม เดี๋ยวภาพกล้องหน้าจอครับนี่ฮะ แล้วเราก็อันนี้ตัดแต่งไว้แล้วนะครับผมพอดีต้องลดขั้นตอนการ ไปปฏิบัติงานหน่อยนะครับผม นี่ครับแล้วก็ว่าทาบ กิ่งทาบแผลกันได้เลย ว่าเขาพอดีไหมก็พอดีนะครับผม ทีนี้ก็เดี๋ยวเราก็ แต่งกิ่งแต่งแผลสักหน่อยนะฮะตัวนี้ อาจจะทำยากนิดนึงแต่ว่าก็ เพราะว่าถือมือเดียวนะฮะแต่ว่าก็ ตั้งใจทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะตัวนี้ วันนี้ขาดอย่างเดียวก็คือตัว แอลกอฮอล์เสียดายไม่ได้ซื้อไว้ ช่วงโควิดพอดี นะครับแต่นี้ก็ โฟกัสกล้องใหม่ นี่ครับแต่งใหม่แต่งปลายสักหน่อย ให้มันได้แล้วก็เราก็ แต่งแผลตรงนี้ นะฮะ ไม่ให้มีเส้นใยอะไร ขอบขอบสักหน่อยนะฮะ นี่ฮะได้แล้วเราก็ เอาตัว หนวดกุ้งรัดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปขั้นตอนหนวดกุ้งเลยนะ พอหนวดกุ้งรัดแล้วแผลเขาแนบสนิทกันอย่างนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวเอาพาราฟิน พันต่อได้เลยนะครับเออไม่ต้องพาราฟินก็ได้นะฮะลืมไป ว่าเป็นถุงได้เลยนะครับเดี๋ยวแผลมันจะไม่สนิทกันนะฮะ เนี่ยฮะได้แล้วนะครับผมเอาถุงครอบเลยนะครับผม ถุงครอบเลย ลืมไปเพราะว่าทำสูตรนี้แล้วมันจะ มันจะแผลมันจะเคลื่อนได้ เอาถุงครอบแล้วก็ มัดปากได้เลยนะครับผมตัวนี้ ได้แล้วนะครับผม แล้วเราก็เด็ดไอ้พวกใบพวกอันนี้ออกหน่อยไม่ให้มันส่งน้ำเลี้ยงมาที่ ตัวยอดอะไรพวกนี้ นี่ฮะ BNR เทพเราก็ พร้อมที่จะพุ่งขึ้นต่อได้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีก ประมาณสิ้นเดือนนะครับว่าเขาจะแตกอะไรหรือเปล่า นะครับผมเดี๋ยวพักกล้องไว้นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวถุงครอบสักหน่อย นี่ฮะถุงครอบให้มันมี ความชื้นอะไรเข้าไปหน่อยแล้วก็ เชือกมัดนะครับเอาเชือกมัดนะครับไม่ต้องหนังยาง เพราะว่าเชือกมันจะกำหนดได้ว่า ตัวนี้มันจะสามารถทำ layer ให้มันแนบสนิทได้ ของตัวต้นข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไป เนี่ยครับก็ ตัดหนวดกุ้งออกด้วยนะครับ เคล็ดลับก็คือตัดหนวดกุ้งออกแล้วก็ดูแผลมันเสมอกันตรงนี้นะครับผม แผลมันเสมอกันแล้วก็รอให้เจ้าตัวเขาส่งน้ำเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็แตกยอดขึ้นมานะครับผมตัวนี้ แผลน่าจะชิดกันอยู่นะครับผม แผลน่าจะชิดกันอยู่แล้วก็น่าจะโอเคครับ น่าจะใช้ได้ อันนี้ครับผม ถือว่าก็โอเคครับผม แต่ไม่รู้ว่า เอ่อ เนื้อไม้เขาจะเข้ากันดีไหมนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นก้านก้านแดงนะฮะ ก็ไม่ได้ลองก้านแดงอะไรบ่อยเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวทำให้แผลมันสนิทกันอีกนิดนึงนะครับผมน่าจะสนิทกันแล้วนะครับ ทีนี้น่าจะใช้ได้ เคล็ดลับก็คือเราต้องทำให้แผลข้างอีกฝั่งหนึ่งมันสนิทกันที่สุด แล้วเขาก็จะส่งน้ำเลี้ยงขึ้นมาได้ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีตัดปลายปากถุงให้ด้วยนะครับ ให้เขาคายน้ำออกนะฮะ แล้วก็พันถุงไว้อย่างนี้นะครับผม พอดีไม่อยากใช้พาราฟินพันนะครับผม มันจะทำให้เคยเยื่อนได้พวกนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าเขาจะเข้ากันได้ดีไหมกับยอดตัวนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่อง Fig Tree Khonkaen มาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตต้นที่ออกมาข้างนอก โดนแดดมันไม่โดนแดดก็เลยไม่โตเท่าไหร่นะครับผมสองต้นนะฮะราสเบอรี่ราสเบอรี่ลาเก้แล้วก็แล้วไปทาแผลกันด้วยนะครับผมนี่ครับผมต้นนี้ก็ใหญ่นะฮะจากคุณปีแอร์แต่ว่าลูกก็ยังรอลูกออกอยู่ ปีกว่าสองปีแล้ว ต้นใหญ่ ต้นใหญ่เขาก็ใหญ่ไปเลยนะ ต้นไม่ใหญ่เขาก็อาจจะมีตายบ้างอะไรบ้างตามสัดส่วนนี่ฮะ ตัดปลายออกให้เขาเจริญใหม่ อันนี้ราสเบอร์รี่นะอันนี้ BNR ให้เขาออกมาโดนแดดข้างนอกนะครับผม ก็นะครับ เดี๋ยวว่าใส่ยาที่แผลด้วยนะครับผม ป้ายๆเข้าไปสักหน่อย เพราะว่ามันช่วยป้องกันเรื่องเอ่อ เชื้อราอะไรต่างๆเข้าแผล แมงอะไรต่างๆที่จะเข้าไปรบกวนแผลได้ นี่นะครับ ไม่ต้องเอา พู่กันอะไรแล้วครับผมป้ายเข้าไปเลย นี่ฮะก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Fig Tree Khonkaen มาณที่นี้ด้วยนะครับผม ตอนนี้มันต้องทำแนวทางใหม่ก็คือ ทำ ตอเป็นตอป่าอิตาลีถึงจะทนน้ำสักหน่อย เดี๋ยวค่อยสะสมใหม่กันไป ที่เพาะมาก็เสียไปเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวก็ทำใหม่ ทำเป็นตอป่าอิตาลีน่าจะดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผม ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ตามช่อง Fig Tree Khonkaen มาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ กด Subscribe กดแชร์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับผม ก็จะ มาทำแนวทางในการ บำรุงรักษาต้นติ๊กเราให้เจริญเติบโตแล้วก็ มีต้นที่สดใสแล้วก็สวยงาม เรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับ